ก็ลงไปพอดีเลยไง ไป โอ้นี่ไงรถพี่มาจอดนี่แล้ว
สวัสดีครับโอ้พี่น้องฝนตก แห้งนี่นี่ ฝนตกแห้งเหรอ ดีที่มันเป็นพื้นอันนี้ อุ้ย เดี๋ยว พี่น้องฝนตก เบื้องบรรยากาศนะครับในการติดตั้งเวที ทีมงานแล้วก็ติดตั้งกลางสายฝนดียกข้างหลังมันเป็นเดินให้ให้ได้พักได้ สิได้ลำบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เทียนมาแล้วเทียนโอ้งานใหญ่แห้งปะ ฝนตกนะครับฝนตกแห้งพี่น้องบ่แห้งดอกมันตกจังสี่เหมือนมือเลย มันก็สิแบบแห้งแล้วก็หยุดแห้งแล้วก็หยุดเขาเป็นเป็นสายรัดนะอันนี้
เซฟตี้
มันเป็นแห้งแล้วก็หยุดแห้งแล้วก็หยุดนะพี่น้อง
น้องแม่ มันแดดก็บ่ได้แล้วได้อยู่นะ แม่น
เบิ้งขบวนเทียน อยู่เขาวงครับพี่น้องครับ
บ่น่าจะเกี่ยวหรอกว่ามื้ออื่นนี่โต๊ะเพิ่นก็สิมาแล้วเฮาก็ได้เพิ่นซื้อจากขึ้นมาเที่ยว เพิ่นตั้งบ่อยากมา
เอฟ ซี จากฟินแลนด์จ้าสวัสดีครับ
พาเลยมันบ่มันบ่เยอะดอกผ้าให้ในเนี่ย
สวัสดีครับ คือมัน
จ้าเขาก็เตรียม
คือมันเป็นพายุ พายุพี่น้องมันเป็นพายุฝนนะแม่
อันแต่ว่ามันไปซ่า
พายุฝน
แม่นคือว่าเฮาหาไว้อย่างน้อยคืนนี้เบิดคืนมันก็สิบ่หนีจังซี่แหละ
กำลังใจขอบคุณครับเอาพี่น้อง
แม่น
เอาลิงก์มาปักแหน่
มันบ่มีเวลาแล้วว่าจังซี่
ผู้ใดเอาลิงก์มานี่ลิงก์มาปักแหน่
บ่มีเวลาแล้ว แต่ว่าคัน ถ้าโหลด บอกเพื่อนมันหลุดเขาอยากแนวได้ไรมันน่ะสิเขาที่ว่าเขาเปิดเขา
มือแรงก็ให้หยุดเด้อฝน
ถ้าหลังเขาก็เปิดพัดลมเลย
เบิ่งพี่น้องเพิ่นเหลือตัวนั่นขบวนแห่
เพิ่นเอาไฟอ่ะ กลางถูกเขามาห้าเปอร์เซ็นต์
เอาสั่งไหมมีมีคนท่าบ่
เดี๋ยวบัดนี้นั่นแหละเริ่มแล้วทีเนี้ย นี่สร้างนี่นี่อีกขึ้นไปห้า ไม่มีนู่นร้านอาหารอยู่ฝั่งนู้น
เยอะ
แล้ว
พี่น้องก็เหลือตัวเล็กน้อยอันเบิ่ง เขาพากันนั่น
แต่งชุดสวยงามขนาดเนาะ
แต่งสวยๆเอ้ยมันมีอันนี้นะนี่
ไปนั่งกินเลยไหมไป
ไป
ก็ไม่ยากดิ
ฝนลิ้น
จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มทะเลนี่ไง
เบิ่งเด็กน้อยพากันตากฝนโอ้ยตายตายขบวนบักใหญ่หนึ่งพี่น้องแบบ หลายร้อยโล เบิ่งพากันไปตากตากฝน พากันมวนใส่ฝน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
เกี๊ยวฮ้อนก็มี
พี่เบียร์ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่น้องมานั่งกินข้าวกัน พักน้อง อยู่เขาวงครับพี่น้องครับเขาวงนะครับ ฝนตกพี่น้องฝนตกตลอดเลย
มีอะไรผัดไทยก็มีอะไรก็มีส้มตำก็มี
เฮ้ยอยากกินไก่
ส้มตำไก่ทอดก็ได้
เออ ใช่ล่ะเป็น ยังเอาหมุนมาปัก
ไหน
จานแล้ว เธอมานั่งฝั่งนี้มันย้อนแสง กินนี่ครับเอาไก่
ครับผม
อันนี้ขายยุ่นป่ะครับ เอาปีกไก่
ปีกจานหนึ่งนะคะ
เอ่อ
จานละหกสิบมันจะได้สาม
ได้ครับ แล้วก็ตำ
ซอยจุบ่เบียร์ ซอยจุบ่เด้อ
มีตำ
ฮะ
มีตำอย่างเนี้ย
ซอยจุก็มี
มีตำอะไรบ้าง
แจ่วฮ้อนก็มีเลย
กินไหมล่ะ
กินอยู่เดี๋ยวกินแจ่วฮ้อนดีกว่า
เออ ไม่เอาเยอะนะ
แจ่วฮ้อนรวม
เออ
แล้วก็มาสั่งไก่
เราจะสั่งไก่ครับ นี่เด้ ข้าวสวยคือเธอเอาอะไรไหมเอาข้าวไหม
ไม่ก็สั่งแจ่วฮ้อนแล้วก็คือจบ
ฝนตกพี่น้องโอ๊ยตายตายตาย
แห้งแห้งกว่าเก่าด้วยนี่
แมนแห้งกว่าเก่านี่
บางเขายางมากหันบ่ทันปานนี้เลยนี่
ขอย่ำแรงให้มันเศร้าเด้อ
มันตกแต่เมื่อคืนนี่จนเบิดมือแล้วเนาะมันก็เลยนี่ถ้าเป็นลานขี้ปูนลานขี้ดินนี่โอ้โหเรียบร้อยเลยนี่
ตัวแพงอยู่นี่นี่
แห้งอันนี้แห้งแล้ว
เอ่อ เอาไก่ชุดหนึ่งครับแล้วก็ไก่ตัวนี้ครับปีกไก่ ชุดชุดหนึ่ง เจียวฮ้อนร่วมแล้วก็ตำทะเลร่วมครับ ข้าวสวยน้ำหนึ่ง ครับ เอานี่บอก มันเป็นนี่อย่างมันเป็นแบบ เป็นโรคติดต่อกันบอกว่าจะไหนเฮ็ดตะกองยาวเดี๋ยวกูถามเนี่ย อืดแนวเฮ็ดปานนั้นหรอบอก
นี่ไงครับ
อืม พูดแล้วเหรอ
บอ
เป็นกำลังใจให้ครับ
เอฟซีเขาวงมาสั่นมาแล้ว
กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง เอาลิงก์ลิงก์ปักยังปักลิงก์แล้วเอาพี่น้องซื้อบัตรมาแล้วนี่ <laughs> จักสิล้ำได้ล้ำบ่ได้ล้ำซื้อไปก่อน ไอ้ซื้อบัตรไปก่อน
คือตอนไหนกำลังใจไว้ครับ
ซื้อบัตรให้กำลังใจก่อนเด้อ ซื้อบัตรไว้ก่อนนะครับ ปีก่อนๆเพิ่นจ้างพี่บอยจ้างหมอลำใจเกินร้อยก็จังซี่ล่ะพี่น้อง คือต้องเข้าใจต้องเข้าใจ บริบทของ ของพื้นที่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะคือมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วนอกจากที่เราจะ หาวิธี หาวิธีแบบ
เฮ้ยรุ่นนี้อยากได้นะ
หลีกเลี่ยง
ซี พี ยู
ไม่
ฮัลโหลครับครับ ไอ ตัวหลังคาตัวหลังคาใช่
เดี๋ยวก็เศร้าเด็กๆทางสกลเศร้าแล้ว
ต้องมี
อันนั้นสกลปออันนี้เขาวงปอ <coughs> กำลังใจครับพี่น้องครับมีแต่กำลังใจใส่กันเด้อ ฝนตกพี่น้องได้ยินอยู่นี่เสียงฝน เสียงฝนมาเริ่มบึมบั่มอยู่นี่พี่น้องโอ้มันตกแห้งเลยตกตกแรงเลยอ่ะครับไม่ใช่แบบลิ้นแล้วมันตกแห้งเลย
รับทางใสมันมันมันผมมองแล้วมันแปลกๆใช่ แล้วฝั่งนี้
แม่นครับทีมงานเขาก็กำลังต่อไอ้เฮ็ด
ว่ามองมองว่านั่น
ตากฝนไป ย้อนว่าเพิ่นจ้าง เพิ่นให้ความไว้วางใจแล้วเราก็ต้อง เล่นให้เพิ่นให้ได้นะครับตอนนี้ เบิ่งเด็กน้อยโอ้ยอั่นขบวนตากฝนเลยพี่น้องแต่เหลือโตนเขา แต่งหน้ามางามๆก็สิไหลเบิดแล้ว
ถ้าเราดูแล้วมัน
ก็บ่ให้เขาอั่นเซาก่อนนี่เนาะมันตกแห้งแล้วฝนนั่น เบิ่งเด็กน้อยย่างตากฝนพี่น้องเหลือโตนเหลือโตน ขบวนน่ะนะย่างตากฝนเบิ่ง คือมันตกตั้งแต่มื้อวานแล้วพี่น้องร้อยเอ็ดก็ตกแบบนี้แหละแต่ว่ามันตกแบบลิ่นๆไปปล่อยๆสามารถ ถ้าลิ่นๆไปปล่อยเขาสามารถเล่นได้ นะครับเราสามารถเล่นได้แต่นี่มัน มันไม่ปล่อยเลยมันลงเป็นเม็ดเลย ลงไปเบ็ดเลยพี่น้อง ไปเบิ่ง จี พีเอส
ครับมันแห้งแห้ง
ก่อน
ถ้าพี่น้องไปดู คือต้องงานหรือเบื้องหลัง
เออ
สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศ แห่เทียนพรรษานะครับโอ้ยแน่นหน่อยไอ้แน่นหน่อยตากฝน งานใหญ่ครับพี่น้องนะครับงานอำเภอนะครับแต่ว่า ฝนตกมาแห้งเลยนะครับรู้โตนเล็กหน่อยรู้โตน นั่งล่ำแต่งตัวสวยๆงามๆมาก ครับพี่น้องเห็นบ่ฟังนั่น มันบ่แม่นปล่อยๆเลยเด้พี่น้องมันตกหนักเลยนะครับ ภาวนาว่าให้ฝนหยุดให้ได้ทำการแสดงสมโภช ในงานบุญประจำปีในงานแห่เทียนเข้าพรรษางานใหญ่ประจำอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จริงงานเนี้ยติดต่อเข้ามาเนี่ย เขามาโดนเลยได้พี่น้องโดนโดนโดนแห้งแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่น่าจะเป็นช่วงต้นปี ตามตกลงเนี่ยที่แรกว่าสิเอาเป็นวงใหญ่ทางหมอลำของเฮาก็เลยว่า มันเป็นช่วงปิดฤดูกาลเป็นช่วงพักวงนะครับด้วยความพร้อมด้วยโชว์ด้วยอุปกรณ์การแสดงเฮาอาจสิยังบ่ทันได้เตรียมความพร้อม นะครับเฮาก็เลยว่าถ้าเป็นวงใหญ่เนี่ยปรับลงมาสคริปต์ปรับการแสดงลงมา เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกรทางผู้บริหารเพิ่นกระใจดีครับพี่น้องนะครับทางผู้บริหารอบต.กุดสิม นะครับเพิ่นกระใจดีแห้งนะครับปรับจากขนาดวงใหญ่มากก็เอา เลื่อนมือนะครับพี่แรกงานเป็นวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเราติดภารกิจนะครับเลื่อนวันที่การแสดงก็เลื่อนนะครับด้วยความตั้งใจของพี่น้องอบต.กุดสิม ของผู้บริหารของท่านเลขาผู้ประสานงานนะครับอยากเอาวงซ่านเล่ามาให้พี่น้องทางเขาวงได้เบิง นะครับย่อมปรับขนาดวงย่อมเลื่อนวันที่ใส่หมอลำ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ฝนตกมาเนี่ยโอ้ยผมก็ได้แต่ภาวนานะครับว่า ขอให้ฝนหยุดโดยเร็วนะครับให้ได้ทำการแสดงให้สมความตั้งใจของพี่น้องชาวอบต.กุดสิม ชาวเขาวง นะครับ ที่เพิ่นตั้งใจอยากเบิงอยากชมวงซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ของเฮา พี่น้องทางบ้านก็ ให้กำลังใจทางออนไลน์เด้อนะครับตอนเย็นมีไลฟ์สดนะครับพี่น้องผู้ลังคนอาจสิยังบ่ทันได้เห็นรู้ข่าวสารตอนนี้ Facebook มันมีการเปลี่ยนแปลงระบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับอาจสิปิดกั้นแน่อาจสิบ่เห็นโพสต์แน่หรืออาจจะเห็นโพสต์แจ้งเตือนล่าช้านะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปซอยกันนะครับเพราะว่ามันมีการซื้อขายบัตรมีการเปิดการขายมันก็เลยว่าเหตุเหตุให้การมองเห็นนี่ลดลง นะครับ สงสารเด็กน้อยตากฝนแม่นครับผมเด็กน้อยนักเรียนนะครับนั่งล่ำกับมาไล่นะครับขับรถมาขบวนยาวเป็นกิโลสองกิโลเลยนะครับ แต่ว่ามาเสียตรงฝนตกพี่น้อง มันก็หามบ่ได้เนาะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับไม่ใช่พายุนะครับมันเป็นช่วงฤดูฝนมื้อใดฝนบ่ตกนั่นถือว่าแปลก นะครับเพราะว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวเต็มรูปแบบ พี่น้องชาวเขาวงใส่สุด ผู้ไทย นะครับแต่งกายมากครับรถมากก็อดที่จะปลื้มใจแทนผู้บริหาร ไม่ได้นะครับอดที่สิปลื้มใจแทนผู้บริหารบ่ได้นะครับเห็นความพร้อมเพรียงสามัคคีของพี่น้องชาว อำเภอเขาวงนะครับชุมชนต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆพร้อมใจกันแต่งกายชุดภูไทยมาร่วมขบวนแห่นะครับ สมกับเป็นงานใหญ่ระดับอำเภอขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมการอนุรักษ์ นะครับแนวคิดทัศนคติของผู้บริหารนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดสิมนะครับผู้ประสานงานผู้ไปหาว่าจ้างทีมงานสร้างเราบันเทิงศิลป์มาร่วมทำการแสดง สิได้เบิ่งบ่เนาะเอาพี่น้องทางบ้านภาวนาซอยกันเด้อนะครับซอยกันภาวนาซอยกันให้กำลังใจทีมงาน นะครับขอให้ได้ทำการแสดง ตามที่ผมคุยกับผู้บริหารมาเพิ่นว่าตกสุปีบ่มีปีใดบ่ตกว่าซั่น นะครับ ตกทุกปีแต่จะตกมากตกน้อยแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละปี นะครับล่องเบิงนะครับซ่านเหล่ามาปราบเซียนบ่มื้อนี้ฝนสิหยุดให้บ่นะครับพี่น้องมาร่วมลุ้นนำกันพี่น้องที่อยู่ทางบ้านอยากรับชมออนไลน์นะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับให้กำลังใจทีมงานได้นะครับวันนี้พระเอกนางเอกครบทีมครบวงเต็มวงนะครับล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นพระสุทนมโนลา นะครับพระเอกใหม่พระเอกเก่านางเอกใหม่นางเอกเก่ามาครบทีมเลยพี่น้อง นะครับสามทุ่มโดยประมาณไปเจอกันในกลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างให้กำลังใจ นะครับคลิกลิงก์ด้านล่างให้กำลังใจผู้ใดยังบ่ทันได้อยู่ในกลุ่มตอนนี้สมาชิกกับบ่ทันปานใดได้พี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในสถานการณ์ที่วิกฤตในสถานการณ์ที่ฝนตกมาขอกำลังใจจากพี่จากน้องทางออนไลน์เด้อนะครับ นานๆนะครับเรามีโอกาสได้มาพบกันทางหน้าจอออนไลน์นะครับช่วงนี้ ทางผู้บริหารก็เตรียมความพร้อมวางแผนหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับในการจัดเตรียมฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับบ่แม่นว่าได้อยู่ซื่อๆได้พี่น้องเตรียมงานด้านเอกสารเตรียมงานด้านประสานงานต่างๆนะครับเพื่อความราบรื่นในฤดูกาลที่สองของเราเร็วๆนี้มีข่าวดีมาบอก เตรียมพบกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการรับรองว่าเป็นข่าวดีให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ซ่านเหล่าแน่นอนนะครับเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ถ้าหัวหน้ามากินข้าวครับพี่น้อง
โอ้ตกแห้งพี่น้องเอา ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวฝนเศร้าตกซาซาลงเดี๋ยวสิไล่สดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอีกเด้อ